ณวัฒน์ ตอกกลับ ปุ๋ย ภรณ์ทิพย์ เคารพความคิด ชวนกลับมาอยู่ยาวๆ ไทยไม่มีทุ่งลาเวนเดอร์ ณวัฒน์ อิสรไกรศีล ตอกกลับ ปุ๋ย ภรณ์ทิพย์ อยากชวนคุณปุ๋ยมาอยู่เมืองไทยยาวๆ สักพักอาจจะเข้าใจมิติต่างๆมากขึ้น เมืองไทยต่างจากอเมริกา เมืองไทยไม่มีทุ่งลาเวนเดอร์จากกรณีปุ๋ย ภรณ์ทิพย์ นาคหิรัญกนก ไซมอน มิสยูนิเวิร์ส 1989 โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงสถานการณ์ในประเทศไทยที่ทำให้รู้สึกเจ็บปวด โดยมองย้อนกลับไปถึงรากเหง้าที่ปลูกฝังในตัว ในฐานะพลเมืองไทย และกระตุกให้คนไทยได้คิดถึงวัฒนธรรมไทยต่างๆ ภาวนาให้ประชาชนคุ้มครองและรับฟัง ให้ประเทศชาติยังคงแบบอย่างความสง่างามและมีเกียรติเรื่องนี้ ณวัฒน์ ผู้อำนวยการกองประกวด มิสแกรนด์ และมิสแกรนด์ไทยแลนด์ ออกมาโพสต์ข้อความลงใน Facebook ตอบกลับความคิดเห็นของปุ๋ย ภรณ์ทิพย์ โดยระบุว่าเคารพในความคิดของคุณปุ๋ยครับ ได้อ่านที่คุณปุ๋ยได้ความเห็นเรื่องสถานการณ์เมืองไทยในขณะนี้แล้ว อยากชวนคุณปุ๋ยมาอยู่เมืองไทยยาวๆ สักพักอาจจะเข้าใจมิติต่างๆมากขึ้น เพราะเมืองไทยต่างจากอเมริกามากๆครับ ที่สำคัญเมืองไทยไม่มีทุ่งลาเวนเดอร์ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ